สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เด่นหน่วยล่าง เป็นสูตรแนวเดิมเดินยี่สิบสองงวดครับ เป็นสูตรพิเศษสูตรใหม่งวดที่แล้วหลุดก็ทิ้งไป คำนวณสูตรใหม่มาให้พิจารณากันนะครับ วัดดวงกันไปครับ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแนวนี้ สิบห้าตัวหน่วยห้าตัว แล้วก็เดี๋ยวจะมีแต้มมาให้ดู ตัดวัดดวง เลขเคลียร์บางครั้งก็ไม่เข้านะ บางครั้งก็เข้า เพราะฉะนั้น ก็ต้อง เสี่ยง เสี่ยงหยิบมาใช้ เดิมพันด้วยเงินเพื่อจะเอาเงินคนอื่นเขาก็ต้อง ตัดสินใจดีๆนะครับ หน่วยล่าง งวดที่หนึ่งเด่นหกแปดศูนย์หนึ่งสาม ออกสามแปด หน่วยล่างนะ งวดที่สองครับสามห้าเจ็ดแปดศูนย์ ออกเก้าห้ามาห้า งวดที่สาม สามห้าเจ็ดแปดศูนย์ มาเจ็ด งวดที่สี่เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ มาแปดสองมาสอง งวดที่ห้าครับหนึ่งสามห้าหกแปดออกแปดสาม งวดที่หก สี่หกแปดเก้าหนึ่งออกสามหก งวดที่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สอง ออกเก้าสอง วันที่แปดครับหกแปดศูนย์หนึ่งสามออกสามศูนย์ วันที่เก้าสามห้าเจ็ดแปดศูนย์ออกห้าเจ็ด วันที่สิบ สามห้าเจ็ดแปดศูนย์ หกศูนย์เจ็ด วันที่สิบเอ็ด สามห้าเจ็ดแปดศูนย์ออกศูนย์สาม สิบสองหกแปดศูนย์หนึ่งสามออกหนึ่งศูนย์ วันที่สิบสามครับหนึ่งสามห้าหกแปด ออกห้าแปด สิบสี่ เก้าหนึ่งสามสี่หก หกศูนย์เก้า สิบห้าครับสิบห้า หกแปดศูนย์หนึ่งสามออกศูนย์หก วันที่สิบหก เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ออกศูนย์สอง สิบเจ็ดแปดศูนย์สองสามห้า ออกเก้าสอง วันที่สิบแปดครับหนึ่งสาม ห้าหกแปด มาหกหนึ่ง เด่นหนึ่งเข้าหนึ่งนะ สิบเก้าเก้าหนึ่งสามสี่หก หกห้าสาม วันที่ยี่สิบครับสองสี่หกเจ็ดเก้า ออกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ยี่สิบเอ็ดสองสี่หกเจ็ดเก้า ออกสี่สอง ยี่สิบสองครับหกแปดศูนย์หนึ่งสามออกแปดสาม วันที่ยี่สิบสาม เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ หลักหน่วยล่างครับ มาตัวไหน เดี๋ยวก็รู้ จับยี่สิบห้าชุด ดึงด้วยเลขเคลียร์ เป็นเด่นนะแต่อย่าไปตัดทิ้งเอาลองไว้ด้วย แล้วก็เอาแต้ม เดี๋ยวจะมีแต้ม ติดตามมา หลักหน่วยล่างนะครับเจ็ด เก้าหนึ่งสองสี่ น่าจะติดนะ ถ้าไม่เลวร้ายเกินไปนะครับ พยายาม คัดแล้วก็ ดีที่สุดเลยนะ คนที่ไปดูมาหลายที่หลายช่องก็เลือกที่ดีครับ ผิดแล้วอย่ามาว่ากันคุณตัดสินใจเอง เคยถูก เคยผิด นะไม่มีผิดทุกงวด และ ไม่มีถูกทุกงวดไม่มีผิดทุกงวด โอเคครับทุกคนขอให้โชคดีนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ